คุณหมอคะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยคือมันตีบแบบเฉียบพลันหรือว่ามันมันตีบมาก่อนหน้านั้นแล้วพอเราไม่ได้ตรวจเราก็เลยไม่รู้อะ
ใช่เป็นคำถามที่ดีนะคือลักษณะของหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีการตีบหมอจะแบ่งเป็นสองลักษณะ
อืม
หลักๆแล้วกันนะครับตีบอันที่หนึ่งคือตีบแบบเฉียบพลัน บางคนแข็งแรงดีแต่ว่าการตีบแบบเฉียบพลันเนี่ยหมออธิบายกลไกง่ายๆนะครับ
ครับ
หลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจเนี่ยสมมุติว่าเราคุมดูแลสุขภาพไม่ดีอ่ายกตัวอย่างว่าเป็นไขมันคุมไขมันไม่ดีเลยนะแพทย์นัดติดตามไม่ไปหรือไม่เคยตรวจเช็คไขมันสูงอยู่ในร่างกายเขาถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับนะ
อืม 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 อืม
ไขมันตัวไม่ดีเนี่ย ร่างกายจะมีพวกเม็ดเลือดขาวมาจับกิน
อืม
แล้วก็ไป อออยู่ใต้ผนังหลอดเลือด
ครับ
แล้วมันก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับนะ ผ่านเวลาผ่านไปเนี่ย ลักษณะ การที่มีของเสียอยู่ใต้ผนังหลอดเลือดเนี่ยซึ่งเป็นหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจนะ หลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจหัวใจทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเนาะต้องมีเลือดไปเลี้ยงนะเส้นเลือดเล็กๆตรงนั้นนะคราวนี้เกิดถ้าเกิดมีการปริของหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจออกมาแล้วของเสียออกมามันทำให้เกิดปฏิกิริยาก้อนเลือดเฉียบพลันแต่ก้อนเลือดเนี่ยมันไปอุดอยู่ทางเดินเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจในหลอดเลือด
ที่อาจารย์บอกว่ามันผนังติดอยู่เนี่ยติดติดข้างในหลอดเลือดถูกไหม
ใช่ ข้างในผนังหลอดเลือดเนี่ย
อืมนั่นเหมือนหลอด
มันอ่ามันจะมีอ่าถ้าเกิดมีในรูปนะครับ
อ่านะ
ลักษณะเนี่ยจะเป็นของเสียที่อยู่ใต้ผนังหลอดเลือด
อืม
คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันปริออกมามันจะมีเยื่อบางๆเป็นผนังหลอดเลือดหุ้มอยู่ อ่าอาจจะเป็นนั่งกินข้าวอยู่หรือว่าเอ่อเอ่อเดินออกกำลังกายอยู่หรือว่านั่งฟังเพลงสบายๆแล้วเกิดมันปริออกมาเนี่ยเกิดก้อนเลือดเฉียบพลันก็ถือว่าเป็นการตีบเราเรียกว่าตีบตันเฉียบพลันหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันอันนี้คือหลักที่หนึ่งอันนี้อันตรายต้องไปเปิดหลอดเลือดนะซึ่งก็เป็นงานของหมอนั่นแหละซึ่งต้องมาทำบอลลูน อันที่สอง
รูปแรก
นะ อันที่สองคือการตีบแบบนั้นเนี่ย ค่อยๆทยอยตีบแบบค่อยเป็นค่อยไปมันค่อยๆกินบริเวณของ
อืม
พื้นที่ส่วนในเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ทำให้ พอถึงจังหวะที่มันตีบอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอบางคนนะครับอาจจะมีอาการอย่างเช่นเคยวิ่งรอบอ่างอ่างน้ำมอเนาะนะหรือว่า
อ่า
อืม
อาจจะออกกำลังกายเอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่า วิ่งไปได้แค่ครึ่งรอบเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วขึ้นบันไดแค่ชั้นเดียวเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้วต้องทรุดแล้ว
อันนี้สังเกตอาการ
ต้องแน่นแล้ว
อืม
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เดินบันไดสองสามชั้นสบายวิ่งรอบอ่างสองรอบสามรอบสบายๆนะฮะ
ไม่เป็น อืม
อันนี้ อาจจะมีการตีบจนทำให้ลักษณะเมื่อหัวใจได้ใช้พลังงานมากขึ้นเนี่ย เลือดไปเลี้ยงเนี่ยไม่เพียงพอแล้วไอ้จุดตีบนั้นเนี่ยเป็นจุดตีบที่มีเนื้อสำคัญแล้วก็แสดงฤทธานุภาพออกมาซึ่งหมอยกตัวอย่างนะครับ
ครับ อืม
เรามีโปรแกรมที่ดีมากก็คือการเดินวิ่งสายพานทำไมถึงต้องเดินวิ่งสายพานแล้วมาตรวจเพราะว่าจำลองเหตุการณ์ว่า ให้คนที่เข้ามาตรวจเนี่ยออกแรง
อ๋
อ
พอออกแรง
อ
ืม
แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอเนี่ย ไม่ต้องรอให้ดูอาการชัดเจนครับเราดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งไวมากถ้าเกิดมีความเปลี่ยนแปลงไปว่าขาดเลือดแสดงว่าการตรวจนั้นน่ะบ่งบอกว่าเรา
อืม
น่าจะมีหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจตีบอย่างมีนัยสำคัญต้องนำไปสู่การตรวจเพิ่ม
อาจารย์แล้ว นาฬิกาเหมือนพวกสมาร์ทวอทช์เนี่ยบอกได้ไหมว่า ว่า heart rate สูงไปจนน่าอันตราย
สมาร์ทวอทช์ในปัจจุบันเนี่ยหลักๆนะครับโดยทั่วไปหมอพูดในทั่วไปในท้องตลาดณปัจจุบันก่อนในอนาคตอาจจะมีอะไรที่เทคโนโลยีดีกว่านี้
อ่า อ่า ครับ อืม
ในทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยจะบอกอ่าค่าออกซิเจนบ้างหรือว่าค่าชีพจรบ้าง
ครับ ครับ
นะตรงนี้เนี่ยบอกในลักษณะของของภาพรวมของหัวใจถ้าเกิดว่าไฮเทคขึ้นมาหน่อยก็จะบอกคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้บ้างระดับหนึ่งหรือว่าติดตามภาวะหัวใจเต้นผิดปกติบางอย่างได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ถึงขนาดที่จะวินิจฉัยได้ว่าตอนที่เราเดินหรือวิ่งวิ่งเนี่ย
อื ม
หลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีการตีบอย่างมีนัยสำคัญจนหัวใจขาดเลือดนะไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับ
อ๋อเราไม่รู้ แต่แค่บอกอัตราการเต้นของหัวใจว่าสูงเฮ้ยร้อยแปดสิบแล้วนะร้อยเก้าสิบแล้วนะ
อ่า ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนเนอร์หรือว่าเข้า weight เนาะส่วนนี้เอาใช้ในการจับว่าอยู่ใน cardio zone หรือเปล่าอยู่ในโซนระดับไหนประมาณนี้ซึ่งจะช่วยได้แล้วก็จะใช้ดูในข้อมูลเลียบเคียงอย่างอื่นได้ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ระดับหนึ่งแต่ว่าถึงขนาดในเทคโนโลยีทั่วไปเนี่ยที่เราใส่กันเนี่ยจะวินิจฉัยหัวใจขาดเลือดไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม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  อืมอืม
ยกเว้นว่าเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงแล้วเครื่องเตือนตรงนั้นเป็นภาวะรุนแรงแล้วนะครับ
แต่อยากจะอธิบายอ่าท่านผู้ฟังก่อนว่าเวลาเดินสายพานเนี่ยก็จะมีเครื่องเดินคล้ายๆลู่วิ่งก็คือลู่วิ่งนั่นแหละแต่มีการติด
ใช่
อ่ามีการติดติดอะไรอาจารย์ติดอะไรบ้างครับ
ก็คือตอนที่เดินวิ่งสายพานเนี่ยจะเหมือนลู่วิ่งเลยนะครับนะ
อ่าเหมือนลู่วิ่งเลย
ลู่วิ่งเลยแล้วก็มีลักษณะของที่จับเนี่ยเพื่อความปลอดภัยให้นะครับนะ
อืม
แล้วก็เป็น step ไปเขาจะมีสูตรนะของโดยทั่วไปก็อย่างเช่นฟังไว้นิดนึงนะฮะอาจจะเป็นศัพท์เรื่องนี้เขาเรียกว่า
อืมอืม
Bruce Protocol ตอนที่เราเดินวิ่งเนี่ยมันจะเป็น step จากช้าก่อนช้าหมอก็มักจะพูดว่าคล้ายๆเดินชมสวน